Hello everyone, Teacher Gap is back. Today I'm gonna teach you guys about the noun, but it's not only just a noun, but it's about the categorize of a noun. อ่ะ สวัสดีทุกคนนะ Teacher Gap กลับมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยววันเนี้ย Teacher Gap อ่ะจะมาสอนเกี่ยวกับคำนาม noun ทุกคนก็จะเฮ้ยทำไมมันง่ายไปเปล่า Teacher Gap โอ้โหนี่เด็กอนุบาลปะเนี่ย อ่ะ วันนี้ก็เลยจะมาสอนเรื่องที่มันเบาสมองนิดนึงก็คือคำนาม แต่ว่าไม่ได้ง่ายขนาดแบบเด็กอนุบาลเรียน วันนี้จะมาสอนทุกชนิดเกี่ยวกับ noun เลยว่า noun เนี่ยมันแบ่งยังไงบ้าง แล้วไอ้ที่แบ่งๆเนี่ยมันมีอะไร อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน ทีเนี้ยอ่ะในภาษาอังกฤษเนี่ยจริงๆแล้ว noun เนี่ยมันแบ่งได้จริงๆก็แบ่งได้เยอะนะ แต่ว่าหลักๆเนี่ยเขาแบ่งเป็นสามอย่าง อย่างแรกก็คือ common and proper nouns อันที่สองเนี่ยก็คือ singular and plural nouns and the last one is countable and uncountable nouns อ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าแต่ละอย่างเนี่ยคืออะไร แล้วก็ วิธีใช้เนี่ยใช้ยังไงมันต่างกันยังไง อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ตัวแรกเลย อันแรก common and proper nouns อืม common and proper nouns เขาบอกว่า common nouns name any person, place, thing or idea. They are not capitalized unless they come in the beginning of the sentence. Common noun หรือว่าคำนามทั่วไปเนี่ยนะ มันเป็นการบอกเอ่อบอกคน พูดถึงคน สถานที่สิ่งของหรือไอเดีย ซึ่งพวกนี้มันจะไม่ต้องขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่ ยกเว้นแต่ว่ามันนำอยู่หน้าประโยค หรือว่าแบบเป็นตัวแรกของประโยค เช่นแบบคำว่า day อย่างเงี้ย ตัว T มันต้องเป็นตัวใหญ่ใช่ไหมหลัง full stop ในขณะที่ proper nouns proper nouns are the names of specific people, place, things or ideas. Proper noun should always be capitalized. อ่า proper noun หรือว่าคำนามเฉพาะเนี่ยนะ เป็นการบอกชื่อเจาะจงของคน สถานที่ สิ่งของ หรือไอเดีย ซึ่งไอ้คำนามเฉพาะหรือ proper noun เนี่ยต้องเป็นตัวใหญ่เสมอ เช่นชื่อเราอย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่าง อ่ะ อย่าง common noun common noun common noun ตัวอย่างก็คือ man ก็คือพูดถึง noun คำนามผู้ชายทั่วไปใช่ปะไม่ได้เจาะจงอะไร คนไหนก็ได้ พ่อพี่น้องดาราอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็น proper noun proper noun proper noun เราเจาะจงชื่อลงไปเลย เช่นฮยอนบินฮยอนบิน เห็นไหมคำว่า man เนี่ยไม่ได้เป็นตัวใหญ่ ถ้าอยู่กลางประโยค แต่ถ้าอยู่หน้าประโยคเมื่อไหร่เนี่ย โอเค M เนี่ยจะเป็น capitalize หรือว่าเป็นตัวใหญ่ แต่คำว่าฮยอนบินเนี่ย อ่ะนะผู้กองของเรา สหายผู้กองของเรานั่นเอง ถ้าคุณฮยอนบินเนี่ยนะ จะอยู่ตรงไหนของประโยคก็แล้วแต่เนี่ยฮยอนบินก็ยังต้องเป็นตัว H ตัวใหญ่อยู่ดี หรือคำว่า graph อย่างเงี้ยตัว G ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของประโยคเนี่ยตัว G ก็จะเป็นตัวใหญ่เสมอ อ่ะไปดูอีกหนึ่งตัวอย่าง car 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 แปลว่ารถใช่ปะรถทั่วไปเลย รถเมล์รถตู้แท็กซี่ รถของเรา รถของพี่ รถของน้อง Honda Toyota Audi Benz บี เอ็ม ว่าไป แต่ถ้าเป็น proper noun เป็นการ specific ลงไป ก็จะเป็น Honda Jazz Honda Jazz ตัว H ตัวใหญ่เห็นปะ Honda Jazz ตัว J ก็ตัวใหญ่ อย่างเงี้ย เป็นต้น เป็นการเจาะจงลงไป เจาะจงคำนาม อ่ะ ต่อไปอย่างที่สอง อย่างที่สอง singular and plural noun singular and plural noun คืออะไรอ่ะ อันนี้หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับมันมาอย่างดี เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ มันต้องรู้ว่าอันไหนเป็น singular อันไหนเป็น plural เพราะมีผลมากๆกับทุก tense มีผลกับ verb ที่จะตามมา กับคำนำหน้าคำ qualifier หรือว่า quantity การบอกจำนวนอะไรเงี้ยสำคัญมาก เพราะฉะนั้นต้องรู้ว่าเป็น singular หรือ plural คือตัว proper proper กับ common เนี่ย มันสำคัญเฉพาะว่าถ้ารู้ว่าเป็น proper noun เนี่ย เราต้องเป็น capitalize ใช่ไหมต้องเป็นตัวใหญ่ อาจจะส่งผลกระทบไม่มาก แต่ singular กับ plural เนี่ย ส่งผลกระทบกับ tense แล้วก็ verb ที่ตามมาด้วย อ่ะเขาบอกว่า singular means only one plural means more than one singular หรือเอกพจน์เนี่ยหมายถึงอันเดียวและอย่างเดียว ส่วน plural ที่หรือว่าพหุพจน์เนี่ยหมายถึงมากกว่าหนึ่งหรือว่าสองขึ้นไปนั่นเอง มากกว่าหนึ่งหรือสองขึ้นไป ซึ่งมันมีผลนะ มีผลกับ verb นะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องรู้ว่าอันไหนเป็น singular อันไหนเป็น plural อ่ะเดี๋ยวดูตัวอย่าง Singular nouns อ่ะ เอกพจน์ เช่น tree tree ที่แปลว่าต้นไม้เนี่ย ต้นไม้มีอันเดียว มีอันเดียว ถ้าเป็น plural noun plural nouns plural noun ก็เป็น trees ที่เติม s เนาะ tree เติม s หรือ man ที่แปลว่าผู้ชายเนี่ย man เป็น singular ใช่ไหม ถ้าเป็น plural ก็คือ men m e n men ที่แปลว่าผู้ชายหลายคน ซึ่ง singular กับ plural เนี่ย บางทีมันมีหลายรูปมาก ไม่ว่าจะเป็นเติม s เติม es เนาะ เติม เอ่อ เปลี่ยน เปลี่ยนรูปไปเลยเป็น man เป็น men หรือว่า เอ่อ เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es อย่างเงี้ย fly ที่แปลว่า เอ่อ แมลงวันอย่างเงี้ย f l y อย่างเงี้ย เปลี่ยน y เป็น i อย่างเงี้ย f l I e s flies แมลงวันหลายตัว หรือรูปเดิมก็มีเช่นคำว่า fish ที่แปลว่าปลา fish อย่างเงี้ย f I s h อย่างเงี้ย fish เนี่ยมันใช้ได้ทั้ง singular แล้วก็ plural หรือว่า homework homework ที่แปลว่าการบ้านอย่างเงี้ยนะ อ่า อันเนี้ยที่ชกาเคยสอนไปในของปสาม ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเดี๋ยวลองเอาคลิปมามาโพสต์ไม่ก็เด็กๆก็ลองไปดูในคลิปของปสามก็ได้เนาะ แต่ว่าคิดว่าปสี่เด็กๆน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเอออันไหนเติม s อันไหนเติม es อันไหนเปลี่ยน y เป็น i อันไหนเปลี่ยนรูปอะไรเงี้ย แต่ถ้าใครไม่แม่นเนี่ยก็ลองหาคลิปดูก็ได้เนาะ แต่ว่าคิดว่าทุกคนน่าจะน่าจะคุ้นเคยกับกับการเติม s เติม es อยู่แล้ว เพราะว่าน่าจะเคยเรียนเคยผ่านตามาแล้ว อืม อันนี้ก็คือ singular กับ plural นั่นเอง ซึ่งเด็กๆเนี่ยต้องแยกให้ได้ว่ามีหนึ่งมีสองมีสามเพราะว่ามันจะมีผลกับ tense แล้วก็การเรียนในอนาคตนะอ่ะต่อไปต่อไป noun อีกอย่างหนึ่งก็คือ countable and uncountable noun อ่ะ countable กับ uncountable เนี่ยคืออะไร อันเนี้ยก็สำคัญมากเหมือนกัน เพราะว่ามันมีผลกับเอ่อเรื่อง singular แล้วก็ plural แล้วก็มีผลกับตัวที่จะมาบอก quantity หรือว่าบอกปริมาณอะไรพวกนี้ มีผลกับ verb มีผลกับ tense ที่ตามมาด้วย อ่ะเดี๋ยวจะค่อยๆบอกว่ามันมีผลยังไงเนาะอ่ะก่อนอื่นเขาบอกว่า countable nouns are individual people, animals, place, things, or ideas which can be counted. Countable nouns หรือว่าคำนามที่นับได้ countable noun แปลว่าคำนามที่นับได้ คือคนอ่ะคน animals แปลว่าสัตว์ สัตว์อาจจะหลายหนึ่งตัวหลายตัวอย่างเงี้ย คนก็อาจจะหนึ่งคนหลายคน place place ก็คือสถานที่อาจจะที่เดียวหลายที่ things สิ่งของชิ้นเดียวหลายชิ้น or ideas ideas อ่ะความคิดหรือว่าหลายหลายความคิดนะที่มันนับได้นับได้นับได้เป็นตัวเป็นตนเป็นชิ้นเป็นอันเลย สิงโตหนึ่งตัวสองตัวสามตัวเอ่อโทรศัพท์หนึ่งอัน คนหนึ่งคนสองคนอ่ะหรือว่าโรงเรียนหนึ่งหนึ่งแห่งสองแห่งอะไรอย่างนี้ อะไรที่มันนับได้เป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยถือว่านับได้หมดเลยอ่ะต่อไป uncountable nouns are not individual objects, so they cannot be counted. Uncountable noun หรือว่าคำนามที่นับไม่ได้เนี่ยไม่ใช่สิ่งของที่เป็นแบบเป็นสิ่งของอะเราเลยนับไม่ได้ อะไรที่มันไม่ใช่ individual objects บ้างก็สิ่งของที่มันไม่ใช่เป็นชิ้นเป็นอัน ไม่ว่าจะเป็นทรายเนาะทรายมันแบบเป็นเม็ดเล็กๆ มันไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอัน เราแบบไม่สามารถหยิบมาทีละเม็ดแล้วมานั่งนับหนึ่งสองสามได้อย่างเงี้ยหรือว่าเกลือ น้ำตาล เส้นผม น้ำเปล่า เอ่อ น้ำทะเลอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบที่มันแบบมันนับไม่ได้อะเราไม่สามารถแบบไม่รู้จะนับมันด้วยหน่วยอะไรก็ตาม อีกอย่างที่มันนับไม่ได้สำคัญมากก็คือเงิน เงินเนาะเงินการบ้านอะไรพวกเนี้ย อันเนี้ยเขาก็จะไม่นับกันฝรั่งนะอ่ะตัวอย่าง countable nouns countable noun ก็เช่น bird อ่ะเนี่ยทั่วไปเลยนก computer อ่ะ computer ทั่วไปเลยอะไรที่มันแบบโอ้โหนับได้เป็นชิ้นเป็นอัน ส่วนนับไม่ได้นับไม่ได้ก็จะเป็น uncountable noun ใช่ไหมก็จะเป็น sand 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 ก็คือทรายเนาะทรายนับไม่ได้ water น้ำน้ำก็นับไม่ได้ อย่างเงี้ยเป็นต้นอ่ะแล้วมันมีผลอะไรกับกับกับแบบการ plural หรือ singular บ้างอย่างที่ teacher กราฟบอกไปอ่ะมันมีผลก็คืออ่ะก็คือถ้ามันเป็น uncountable noun เนี่ยเป็น uncountable noun เนี่ยเราจะถือว่ามันเป็น singular เสมอ เป็น singular เสมอ เออ เช่น sand is อย่างเงี้ย sand is dry อะ ทรายมันแห้งอย่างเงี้ย เราจะต้องใช้ s เสมอ sand ก็จะไม่สามารถเติม s ได้ด้วยเนาะ หรือว่า water water is water is เอ่อ it's dirty ก็ได้อะ น้ำตรงนี้มันสกปรกอะ เราใช้ is ใช่ไหม ใช้คู่กับเอ่อ verb ที่เป็น singular อาจจะเป็น is หรือว่า does ก็ได้อะ does water does not dirty อย่างเงี้ยไม่ได้ มันต้องเป็น water isn't dirty ถ้าเป็น does ก็อาจจะเป็น เอ่อ อะไรดีอะ water doesn't wave อย่างเงี้ยอะน้ำมันไม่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 มีคลื่น มันไม่เป็นคลื่นอย่างเงี้ยเนาะ เราจะใช้กับอะไรก็ตามที่เป็น singular นะ ถ้าเป็น uncountable แต่ว่า countable เนี่ย bird เนี่ย มันสามารถเติม s ได้ เป็นนกหนึ่งตัว นกสองตัวได้ คอมพิวเตอร์เติม s ได้ อย่างนี้เป็นต้น เติม a ก็ได้ a bird อย่างเงี้ยหนึ่งตัว แต่ sand กับ water เนี่ยจะใช้ a ไม่ได้ใช้ a an ไม่ได้เนาะ อันนี้อันนี้สอนไปแล้ว a an the ใน a an the อ่ะ ถ้าเป็นนับไม่ได้เนี่ยเราไม่สามารถใช้ a an เข้ามาได้ เพราะมันนับไม่ได้ไง เป็นหนึ่งก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันใช้ได้ มันใช้ได้แต่ the ใช้ได้แต่ the เนี่ย sand the sand อย่างเงี้ย หรือว่า the water อย่างเงี้ย เป็นต้น อ่ะ เราก็เลยต้องรู้ว่าไหน countable ไหน uncountable เนาะ อ่ะ ซึ่งมันก็มีผลด้วยกับพวก few little much many อย่างเงี้ย เดี๋ยวจะมีคลิปสอนต่อไปพวก few little เนี่ยนะ much many พวกเนี้ย อ่ะ ซึ่งอันนี้มีผลมากๆกับอะไรที่มันนับได้นับไม่ได้เนาะ อ่ะ ก็เดี๋ยวเด็กๆลองไปทวนดูเรื่องนี้ไม่ยากเลย noun ว่ามันมีอะไรบ้าง สามชนิดเอง แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่คลิป exercise เนาะ ไม่ยากก็ไปทวนกันแล้วเดี๋ยวอย่าลืมดาวน์โหลด exercise กับ homework มาทำด้วยนะคะ ไป let's go.